งวดที่ผ่านมานะครับ3ตัว2ตัวรับกันจุกๆนะครับผมเมื่อนี้ผมจะมาบอกวันเวลาที่ จะไลฟ์สดปล่อยแนวทางของนาคีน้อยนะครับผม
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมเมื่อนี้ผมจะมาแจ้งข่าว แนวทางของนาคีน้อยนะครับสรุปแล้วจะปล่อยวันเวลาไหนกันแน่นะครับผมผู้ใดเห็นคลิปนี้ ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าผมจะมาสรุป ให้แม่แม่ FC ได้รับชมและก็จะได้ดูพร้อมกันทั่วประเทศเลยนะครับจะได้รับชมกันแบบ สดๆเลยนะครับจะไม่ได้ทำคลิปจะไลฟ์สดให้แม่แม่ FC ได้ขอพร นะครับ ได้ชมยอด ผูกแขนนาคีน้อยกันแบบสดๆกันเลยนะครับเนาะนะครับวันที่ผ่านมาเนาะผมก็ไลฟ์สดใช่ไหมครับผมน่าจะได้ไลฟ์สดแล้วได้จุดธูปจุดเทียนนะครับจุดธูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็บอกกล่าวนาคีน้อยนะครับผมให้ได้3โตนะครับปรากฏว่า งวดที่ผ่านมา ได้3ตัวแต่ไปเป็น3ตัวโต๊ดนะครับผมแม่แม่ FC บางคนบางท่านก็ได้นะครับผมเหมือนกับไป เล่นเข้า6ประตูกัน นะครับผมเอาเดี๋ยวผมมาแจ้งข่าวนะครับผม ตอนนี้ผมก็ทักเปียอันนี้เป็นความเชื่อเนาะ พอดี เป็น ได้ที่ ได้มาจากพิธีบวชนาคนะครับที่เชือกที่ว่าผมบวชนาค นาคโชค นะครับผมแล้วก็ นาคยา นาคกรนั่นแหละผมก็เก็บไว้นะครับเป็นฝ้ายที่ ผูกบาทนะครับผมผูกบาทนาคนะครับก็ได้เอามาเปีย นะครับเปียเพื่อจะผูกแขน นะครับผูกแขนผูกลำโต นาคีน้อยนะครับวันที่ 19นะครับวันที่19เวลาประมาณ 1 ทุ่ม 19 นาทีเป็นต้นไป เดี๋ยวผมจะ ขึ้นไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดนะครับผมแล้วก็จะสรุป นะครับ สรุป ว่าได้ตัวไหน นะครับผม ก็จะปล่อยวันนั้นเลย นะครับปล่อยในไลฟ์สดเลยนะครับแม่แม่ FC ท่านไหนที่ ช่วงนั้นจะติดธุระนะครับติดงานติดหยังเขาก็เคลียร์งาน ให้เสร็จให้เรียบร้อยก็จะมา รับชมไลฟ์สดกันนะครับผม เพราะว่า ผมนับปุ๊บผมก็สิซื้อไว้คือกันนะครับนับปุ๊บ ซื้อปั๊บคือกัน ย่านลืมนะครับผมซื้อจังใดผมก็ แล้วก็ซื้อลอตเตอรี่เนาะผ่านทางแอปมันก็มีหลายนะครับผมเป๋าตุงเป๋าตังค์ละ นะครับหรือว่าใครจะ ผู้ใดบ่มีแอปกลับไปอยู่แถวแถวตลาดนะครับ ดูอยู่แถวตลาดนะครับไลฟ์สดไปนำนับแล้วปุ๊บกะ หยิบเอาอยู่แผงลอตเตอรี่เลยนะครับ ผมเอาล่ะ นะครับเมื่อนี้ก็ มาแจ้งข่าวนะครับ ก็คือ วันที่ 19 เวลา 19 นาฬิกา 19 นาฬิกา 20 นาทีเป็นต้นไปนู่นแหละ นะครับ ผมก็จะลงพร้อมกัน ทุกโซเชียลเลย นะครับ ผมที่ผม ทำคลิปเนาะก็จะลงให้ นะครับ แล้วก็จะย้ำให้เรื่อยๆนะครับ ย้ำให้เรื่อยๆ หลังจากทำ ไลฟ์สดเสร็จก็จะทำคลิปไว้ให้รับชมกันเรื่อยๆ จนถึงวัน ที่ 1 มีนานะครับผมเอาใครเห็นคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ก้าพารวยด้วยนะครับผมกับโมทนาสาธุบุญนำนะครับ ที่แม่แม่ FC ฝากมาร่วมผูกแขนนาคีน้อย ผูกแขนรับโชค นะครับผมส่วนหนึ่งก็จะเอาไปทำบุญนะครับ ส่วนหนึ่งผมก็จะไปทำบุญผูกดวง นะครับผมต่อดวงให้เจ้าของแล้วก็ ผูกดวงให้กับนาคีน้อยกับแม่แม่ FC นะครับผมวันนั้นเราจะได้จุดธูปอธิษฐานจิตขอพร ขอผูกดวงกับนาคีน้อยนะครับ ทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เป็นความเชื่อ นะครับผม นั่นแหละ เป็นความเชื่อนะครับผมก็ถือว่า งวดแรกก็ได้แล้วเนาะครับผมงวดแรกก็ 02 ตรงๆงวด2ก็4884นะครับงวด3ก็ 356 ออก 563 นะครับผม หากงวดต่อไป ขอ 3 ตัวนะครับ 3 ตัว บ่ต้องตรงก็ได้เนาะครับเนาะบ่ต้องตรงก็ได้ เราก็พิจารณาเอาเฮ็ดจังได๋สิได้ตรงนะครับผมบอกตรงๆไปคักหลายก็ยัน บ่ได้แล้วบางคนเพิ่นสิเอาตรงอย่างเดียวนะครับ เอาตรงๆอย่างเดียว ซื้อใบเดียวตรงๆเลย นะครับผม บางคนเพิ่นก็พิจารณาได้เพิ่นก็เอา6ตัว6กลับ6ใบประมาณนั้นเนาะ สมมุติได้356เพิ่นก็สิกลับไปกลับมากลับไปกลับมานะครับผมนั่นล่ะ มื้อนี้ก็มาแจ้งข่าว นะครับ มาแจ้งข่าวก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็มีประมาณนี้แหละ นะครับ ต้องขอบคุณ FC แม่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผม สำหรับแม่ๆท่านไหนอยากจะ ร่วมผูกแขนนาคีน้อยนะครับ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร นะครับ เบอร์ 0981955597 นะครับ จดทันไหมครับผมจดไม่ทันเดี๋ยวผมบอกอีกรอบ นะครับผม จดไม่ทันเดี๋ยวผมบอกอีกรอบนะครับเน็บหางหูเพิ่นไว้นี่แหละปึ๊บนี่
อะไร
นะครับผม
อะไรพ่อ
เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรพร้อมจดเลยนะครับ เบอร์ 0981955597 นะครับ เบอร์โทร สวัสดีครับ สวัสดีครับเด้อ สวัสดีครับ ปูไข่เป็นไงปูไข่
อ่ะ
ปูไข่เป็นไงปูไข่ โอ้วันนี้น่าจะลงคลิปไม่ทันแล้วที่ว่าปูไข่ให้อะ
แมน
ปูไข่ให้ตัวไหนพ่อก็จำไม่ได้แล้ว
เขาไม่จำได้
ตัวไหน
ถ้า
มันมี
172
172ใช่ไหม
แมน
ปูไข่ให้วันนี้ใช่ไหม
แมน
172จะลงคลิปทันหรือเปล่าไม่รู้นะครับทันตอนไหนก็ตอนนั้นเลยนะครับ
ไม่ทัน
วันนี้วันที่17นะครับ วันนี้วันที่
บืนกับวันที่ 18
17 กุมภาพรุ่งนี้วันที่ 18กุมภา
กุมภา
ไปวันที่18ได้ไหมล่ะไปตำลาวได้ไหมล่ะตัวเนี้ย
ได้
ไปได้มันบ่
ได้
โอเค17 17อะไรนะ
172
172
ก็
172ผมก็จำไม่ได้ละเพื่อนเขียนให้ตั้งแต่เช้าๆนะครับ172ไปตำลาวพรุ่งนี้ก็ได้นะครับตำลาววันพุธ นะครับ
พ่อครับตอนไหนจะได้เล่นน้ำ
เล่นน้ำไปเตรียม ไป
เตรียมอะไร
เตรีย
ตะ
มสระเลย นะครับผมสลับแนวทางของปูไข่นะครับพรุ่งนี้ตำลาวหรือว่าใครจะไปวันนี้ก็ได้นะครับส่วนมากก็จะ คนบอกปุ๊บก็ไตปั๊บละ นะครับเมื่อเช้านี้เพิ่นเขียนให้นะครับผมก็ลืมลงคลิป ไปโอ้ยนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแม่แม่ FC ลงเพียงเท่านี้นะครับผมขอให้โชคดีโชคมานนะครับผมขอให้สำเร็จนะครับผมคิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สำเร็จสำเร็จนะครับผมขอให้ร่ำร่ำรวยๆขอให้การเงินการงานเปิดนะครับดวงเปิดนะครับผมได้โชคนำกันนะครับ ขอ เพิ่นอมไว้หลายดอกเงินค้ำเพิ่นหลายเบื้องหน้าด้วยนะครับ หน้าแบบอุดมสมบูรณ์มาก <laughs> อุดมสมบูรณ์นี่เลย นะครับสมกับเพิ่นอยากมาอยู่นำ นะครับสมกับเพิ่นอยากมาอยู่นำแต่ผมกะ แวบแรกโอ้อยากได้นาคีน้อยมาอยู่นำเด้ก็จิ มันก็สิมีแบบ อารมณ์แบบ อันใดล่ะ อาจจะมีแต่ปูใหญ่หลายก็สิเข้มขึงนะครับขึมเข้มขึงมาก นะครับหันมีนาคีน้อยมาประดับแน่เขาก็สิมันก็จะมีความหวานความแหววแก้ม แบบ หวานแต่มีทรงมีพลังนะครับหวานแบบมีออกทรงพลังนิดๆนะครับผมอะไร นะครับเอาผู้ใดมากน้ำกะรอก่อนนะครับรอวันที่ 19ครับ
ว่า ให้สานาไปทางหมุดแดงเลยข้างในหมุดแดงไหล
เหรอเอาออกหรือยัง
แม่น บัว
โอเคเดี๋ยวพ่อไปทำให้สำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้สวัสดีครับ